ไม่ปวดยังไงครับพี่
ไม่ปวดคือปกติเราอายุเยอะแล้วใช่ไหม 63แล้วก็
ครับ
ปวดเข่าอยู่แล้วคนอายุ
อ๋อปวดอยู่แล้ว
ใช่ปวดอยู่แล้วก็คิดอยู่ว่า
แล้วถ้าขึ้นเขาอย่างนั้นอ่ะ
ขึ้นเข่าไปนี่จะลงได้ไหมแล้วขึ้นได้ไหมก็คือในความรู้สึกมีอยู่แล้ว
อ๋อ อ่า อ่าฮะ
ทั้งนี้ก็มาแจกงาดำอ่ะลองดูถ้าของดีจริง
เขาบอกยังไงอ่ะ
เขาบอกว่ากินแล้วขึ้นเข่าได้
ไม่ปวดก็เข้า
อ๋อเหรอ
ไม่ปวดข้อปวดเข่า
เอาพูดแค่นี้
แค่นี้แหละ
แต่มันเป็นของฟรี
อ๋อพี่
ของฟรีนะแจก
ของฟรีแจก
แต่ทุกคน กินเลยไหมตอนนั้น
กินเลยตอนนั้น
ให้กินทุกคนเลย
แต่ขึ้นไปนะไม่ปวดหรอกแต่ตอนลงอะขาเราสั่นงี้เลยมันสูงแล้วมันชันไงก็คือโอ๊ยงาดำนี่ได้ผลไม่ปวดนะ
มันชัน อ๋อเหรอแต่ตอนแรกคือเรากังวลแล้วมันเนี่ยปวดแน่นอน
ใช่ กังวล คือขึ้นคิดว่าขึ้นไม่ได้แล้วอะ
เออ
คิดว่ายังไงก็คงขึ้นไม่ได้เพราะมันสูงมาก
ครับ
ก็เลยแบบพอกินเข้าไปแล้วแล้วขึ้นได้ลงได้โอเคงาดำก็ดี
นะครับอันนี้คือเริ่มจากเปิดใจจากผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
ก็พี่มนัสเขาก็ แบบเหมือนตามอะนะ
เขียนไว้คือเลย
ตามโทรตาม
Follow up follow up
อยู่ที่นี่ก็คือพอนอนอ่ะเราก็จะอยากทำธุรกิจอยู่แล้วแต่ว่านอนไปก็อธิษฐานพระแล้วก็ไปนั่งสมาธิก็เห็นแซฟ88เอ๊ะแซฟ88เนี่ยมันคืออะไรวะใจก็คิดอะนะ
ในความฝันในนิมิตของเราที่เรานั่งสมาธิเราเห็นแต่ภาพนี้ตลอด
ใช่ใช่ ใช่ ภาพนี้ตลอดแต่ไม่รู้จักท่านประธาน
นี่ตรงนี้ใช่ไหมออฟฟิศนี้เลยใช่ไหม
ออฟฟิศนี่เลยค่ะ
ที่เรานั่งสมาธิเราเห็น
ใช่7 วันเลยที่เห็นน่ะก็คือสงสัยจะใช่มั้งธุรกิจนี้แล้วมั้งที่เราจะต้องทำ
แล้วเรารู้จักธุรกิจเครือข่ายมาก่อนไหม
ไม่รู้จักค่ะ
รู้จักแซฟมาก่อนไหมเพราะว่าขนาดว่าพอได้เห็นได้เข้ามาสัมผัสกับที่แซฟแบบ
ไม่รู้จัก
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างพี่
ก็รู้สึกว่าที่นี่น่าจะใช่ที่เราช่วยคนนะเพราะท่านประธานก็ช่วยคน
เจตนาของท่านคือต้องการจะช่วยคน
ใช่ เราก็เจตนาเดียวกันเพราะว่าส่วนมากก็คือเป็นคนที่เข้าวัด
ครับ
ช่วยเหลือคนที่เจ็บที่ป่วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
แนวทางนี้น่าจะช่วยกันได้ตรงกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ แล้วในลูกศิษย์ลูกหาที่เข้ามาหาก็คือจะบอกว่ากินงาดำแล้วมันหายเจ็บหายปวดคนที่เป็นมะเร็งก็ดีขึ้นก็หายก็ดีขึ้นนะหลายเคส ก็เลยเดินเข้ามาในนี้
ไม่เจอ
ทดลองก่อนที่
ไม่เจอไม่เจอ
ทดลองพอทดลองได้ก็คือก็มาเปิดDC อันนี้แนะนำก็เลย
นานไหมกว่าจะเปิด DC
ไม่นานเนี่ย
ไม่นาน2 อาทิตย์ได้ไหม
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์แต่ที่
อะไรที่ทำให้มั่นใจบอกต้องฉันต้องเปิด DC อ่ะ
มีความรู้สึกว่ามันใช่ตรงนี้มันใช่แล้วแหละที่เราจะช่วยคนได้
ใช้เวลากี่เดือนขึ้น Blue Diamond
ใช้เวลา9 เดือนขึ้นบู
8 เดือนกว่านะ
8 เดือนกว่า
ยังเข้าเดือน
9 เดือน
ถือว่าโอเคไหม
อันนี้คือต้องบอกก่อนนะครับ อันนี้ไม่ต้องบอกนะฮะว่า9 เดือนได้เท่าไหร่แต่คำถามคือได้รายได้จาก แซฟไปเท่าไหร่ครับ
ประมาณ800,000นะ
สำหรับคนไม่เป็นนะ
ค่ะ
800,000 กว่าบาท
แสน
โอ้โหตั้งแต่เข้ามาร่วมธุรกิจกับแซฟ888เองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เมื่อกี้พี่สุบอกว่าที่ดีใช่ละ แล้วความหมายของพี่ใช่คืออะไรครับ
ใช่ก็คือถ้าเราทำธุรกิจถูกทางอ่ะมันก็คือได้ก็ที่ทำมาก็คือมันได้เงิน
ถูกทางยังไงฮะ
ถูกทางก็คือ ทำ ไม่รู้เห็นเขาค้าขายกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เงินใช่ไหมอ่ะ
อ่า อ่า
แต่เรามาเราได้เงินแล้วก็ได้ช่วยคนอ่ะนะ
ครับ
เราก็ว่าเรามาถูกทางเพราะที่ถูกทางคือในใจเราเป็นคนที่ช่วยคนอยู่แล้ว
อืม อ่า
เราก็เลยบอกว่าท่านประธานบอกว่าช่วยคนมันก็มาถูกทางที่เราเดินมาพี่จะบอกว่าที่นี่ทำแล้วได้จริงทำง่ายพี่ไม่เคยทำ
อ่า
ทำง่ายจ่ายจริง
ธุรกิจ จ่ายจริง ก็เชิญชวนทุกคนที่อยากทำธุรกิจก็ขอให้มาที่แซฟ888